ที่น่าชื่นชมก็คือมิดฟิลด์ของเราทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับ3คนนี้รวมถึง ผู้เล่นคนอื่นๆนะวันนี้เล่นเกมรับกันได้ดีนักเตะอย่างตัวอันตรายที่สุดอะแน่นอนว่าต้องเป็นชนาธิป ชนาธิปอะไม่เคยได้บอลแล้ว มีพื้นที่ว่างหรือ ได้ดวลตัวต่อตัวกับฝั่งเราเลยเพราะว่า เราจะเลือก เราไม่ใช่ว่าให้ใครประกบตัวต่อตัวกับชนาธิปหรือตายตัวแต่ทุกคนจะพร้อมเข้าลุมเข้าแย่งบอลตลอด C4 เนี่ยเป็นคนที่ C4 คาคณะเป็นคนที่ เล่นเกมรับได้ดีอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆเขาก็เล่นตัวมิดฟิลด์ตัวล่างได้อยู่แล้วเขาขึ้นไปเล่นข้างบนสูงขึ้นมาหน่อยก็ลงมาช่วยข้างล่างเป็นกลาง3ไหนจะมีการอารินที่เป็นตัวรับแท้ๆ แล้วพิชานี่ไม่ต้องพูดถึงคือเขาไม่ว่าตัวใหญ่ตัวเล็กตัวคล่องอะไรเขาดวล1ต่อ1ได้หมด เราก็เลยได้เห็นภาพแบบนี้บ่อยครับทั้งสารัตทั้งชนาธิป ที่เป็นมิดฟิลด์ตัวทำเกมของ BG ในเกมนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ถนัดเลยโดนตามบี้เนี่ยแบบข้างหลังไล่ติดมาเงยหน้ามาข้างหน้าเจออีกคนอะไรเงี้ยเป็นการ ทำงานที่หนักร่วมกันของนักเตะเมืองทองอันนี้ก็ต้องชื่นชมเพราะว่า แมตช์มันเล่น ต่อจากเกมกลางสัปดาห์มาก็ถือว่าใช้พละกำลังเยอะพอสมควร ส่วนเกมรุกอะช่วงที่ยัง 0-0 อยู่ก็ เราก็มีจังหวะบ้างแต่ช่วงแรกยังไม่ต่อเนื่อง พอ ลงเล่นโดยที่มี C4 เป็นนักเตะกึ่งหมายเลข10กึ่งหมายเลข8อย่างเงี้ยก็เป็น playmaker ตัวหลักนะของ11ตัวจริงชุดนี้ เหมือนทุกบอลเกมรุกของเมืองทองอ่ะ ก็จะอาศัยการขึ้นของคณะจังหวะไหนที่คณะใช้ความสามารถเฉพาะตัวกินตัวได้จังหวะ1จังหวะ2ก็ไปลุ้นการปล่อยบอลของเขา ว่าจะทำให้เมืองทอง ได้สร้างเกมรุกได้หรือไม่อย่างจังหวะนี้ตักบอลยาวข้ามลายให้กับเจริญศักดิ์สวยมาก แล้วก็มีจังหวะอีกหลายๆจังหวะเลยจังหวะนี้ก็ ออกบอลได้ดีทะลุไปให้กับสลาพรริมเส้นซ้ายคือจริงๆอ่ะในเกมมีอีกหลายจังหวะแต่ที่เอาให้ดูก็คือเป็นการออกบอลแนวลึกสวยๆที่ ดูแล้วจะเป็น คนที่ทำหน้าที่ได้ใกล้เคียงกับวีรเทพป้อมพันธ์มากที่สุดที่เราเคยมี ตรงนี้ชัดเจนเนาะว่าบทบาทนั้นอะตอนนี้คือคณะใกล้เคียงที่สุด เพราะถ้าจะหาคนเหมือนวีรเทพเลยมันก็คงไม่มีหรอก จังหวะนี้ โอโมริวางยาวข้ามให้เจริญศักดิ์ ถึงกับอ้าปากค้างอะจังหวะวางบอลของโอโมริ คือ เขาลงสนามมา2เกมยังเห็นเขาสัมผัสบอลไม่รู้สัมผัสรวมกันจะถึง10ครั้งหรือยังแต่แบบ แต่ละจังหวะที่ปล่อยบอลออกจากเท้าไม่ว่าจะเป็นลูกยิงหรือลูกเปิดน้ำหนักบอลแกเหนือสุดๆแล้วก็ ทำให้เจริญศักดิ์ได้หลุดไปแต่ว่า จังหวะเอาวาลงเจริญศักดิ์แต่ออกซ้ายไปก่อนก็เลยไม่ได้ยิงในจังหวะแรกแล้วก็เป็นปรเมศ ที่ได้ยิงติดเซฟนะลูกนี้ ก็ ลุ้นเลยรอคอยที่จะได้เห็นโอโมริ เล่นเต็มๆในเร็ววันนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆคือสิ่งที่คาดหวังว่าจะได้จากตัวผู้นำเกมรุกคนนี้ คือชัดเจนว่าดูออกเลยว่าเขามีแน่นอนแต่สิ่งที่ เป็นของแถมแล้วกันของเสริมอีกก็คือน้ำหนักบอลจากเท้าของเขาดูแล้วเป็นคนเท้าหนักสุดๆแน่นอนดูจากจังหวะเปิดนี้กับจังหวะยิงในเกมท่าเรือ จริงๆเกมนี้คิดว่า โอโมริก็น่าจะพร้อมเล่นมากกว่านี้นะหมายถึงว่าสภาพร่างกายจริงๆอ่ะ น่าจริงๆอาจจะเล่นได้ถึง45นาทีอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำแต่ด้วย แดนกลางที่มันลงตัวอยู่เนาะแล้วก็สกอร์ที่ออกนำก่อนมันเลยก็เลยไม่ได้เปลี่ยนตัวลงมาเร็วกว่านี้ คือไลฟ์ตอนที่หลังจบเกม BU อ่ะ เราขึ้นเมนหลักเลยก็คือแดนกลางยังไม่ลงตัวนะแต่กลายเป็นว่า ลองคำนวณเล่นๆจากวันนั้น ว่าควรจะเป็น3คนนี้ไหมสุดท้าย2นัดที่ผ่านมาออกสตาร์ทตัวจริงแล้ว ผลงานมันชัดเจนนะ ว่าตอนนี้กานาลิน พิชาคคณะคือแดนกลาง3คนที่ดีที่สุดถ้าจะเล่นในระบบกลาง3ตัวเนี่ย
ใช่ ในสถานการณ์ที่ เรายังไม่ได้โอโมริกลับมาเป็นตัวจริงอะ ยังไง3คนนี้ก็น่าจะลงตัวที่สุดแล้วแหละ
กานาลินโหกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะ คือเขามาเป็นสเต็ปเลยตั้งแต่ย้ายมา
ยิ่ง ใช่ ไอตอนช่วงเล็กแรกก็รู้สึกว่าดีแล้วนะถึงแม้แบบบางคนก็อาจจะไม่ชอบแหละแต่สำหรับส่วนตัวก็มองว่าดีแล้วแต่พอเริ่มเลข2มา3นัดเนี่ย โหดีไปใหญ่เลย หรือเพราะมันเป็นเกมใหญ่ด้วยแหละมันเลยได้ใช้ ลูกถนัดของเขาด้วย ก็อย่างที่บอก
แล้ว
ว่าถ้าเป็นเกมใหญ่อะยังไงหนึ่งคนที่ต้องมีตรงกลางก็ต้องเป็นการนรินทร์อยู่แล้วเพราะก็คือเขาคือคนเดียวที่
ใช่
จะปะทะได้มีความแข็งแรง ที่จะช่วยทีมเล่นเกมรับแบบเต็มตัวคนหนึ่ง
แล้วถ้าว่ากันด้วยในบรรดาคือที่ผ่านมา เราอาจจะเคยชินพอวีรเทพยืนกับพิชามาตลอดยาวๆเราก็อาจจะชินแบบไม่ต้องมีตัวรับ อาชีพที่แบบเป็นตัวรับจ๋าขนาดเนี้ยเหมือนที่ทีมอื่นเขามีกันอะไรเงี้ยเราก็เลยพอมาเห็นการนารินช่วงแรกๆการนารินก็ปรับตัวไม่ได้เหมือนกันที่มาเล่นกับมาริโอตั้งแต่เลข2ปีแล้วก็ใช้เวลาปรับตัวอยู่พักใหญ่เพราะว่า เรื่องการ รับส่งบอลเรื่องการ เล่นเกมรุกเนี่ยก็ถือว่าห่างไกลจากมาตรฐานของเมืองทองเขาก็ค่อยๆปรับตัว ซึ่ง
ใช่
มาดูจริงๆนาทีเนี้ยถ้า บรรดามิดฟิลด์ตัวรับในไทยเนี่ย ในไทยลีกเนี่ยถ้านับที่แบบเป็นคนที่แบบ เฉพาะคนที่เป็นตัวเกมรับมาก่อนเกมรุกนะเป็นตัวเกมรับจาก การนารินก็ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ เล่นบอลเกมรุกออกบอลได้ถือว่าดีเป็นเบอร์ต้นๆของในบรรดาตัวเกมรับแล้วนะ ก็ถือว่าเหมาะแล้วที่มาอยู่กับ บอลของเราตอนนี้ คือการาลินด้วย skill ที่พูดไปอะว่าเขาเป็นตัว เกมรับตัวตัดเกมอะไรเงี้ยแต่ก็ออกบอลได้เกมรุกได้ เขาเล่นมากับหลายๆทีมอะบางทีมเขาอาจจะเล่นเป็นเบอร์8บางทีมเคยดันเขาสูงถึงแบบเกือบมิดฟิลด์ตัวรุกก็เคยมีนะแต่สุดท้าย พอมาจบที่เมืองทองเนี่ยเขาถูกนับเป็น ตัวรับที่สุดในบรรดามิดฟิลด์แล้วแหละ
อืม
ส่วน พิชาก็เหมือนเดิมเขายังทำหน้าที่ของเขาได้ดีเหมือนเดิมไม่ต้องพูดเยอะก็คือทุกคนเห็นกันอยู่แล้ว การกัดไม่ปล่อยการอะไรเงี้ยวิ่งออกมา stat ออกมาก็วิ่งเยอะสุดใน สนามตลอด ส่วนคาคนะ ก็ที่พูดไปตั้งแต่แรกว่าอยากเห็นลงตัวจริง เพราะว่าคล้ายวีรเทพมากที่สุด เพราะเขาเป็นคนเดียวที่มีบอลแนวลึกในมิดฟิลด์ของเราตอนนี้ คือ ธนวัฒน์ลองแล้วยังไม่ได้ชัดด้านนี้เท่าไหร่ก็เลยคาคนะเหมาะที่สุดซึ่ง อันเนี้ยเล่นเป็นกลาง3คาคนะก็จะเหลื่อมไปทางเป็นตัวรุกที่สุดใน3ตัวนี้แต่ถ้าสมมติว่าเล่นกลาง2คาคนะก็ถอยมาเล่นเป็นตัวยืนปักคู่ก็เล่นได้เหมือนกันอย่างที่บอกไว้ว่ามันเป็นตำแหน่งที่เขาเติบโตมาได้ซ้ำก็กลายเป็นว่าตอนเนี้ย3ตัวเนี้ย เป็นตัวจริงแน่ๆถ้าโอโมริจะมายึดตัวจริงแล้วกลับไปเล่น 4-2-3-1 เต็มตัวอะไรเงี้ย การเลือก2ตัวล่างก็ต้องเลือกจาก3คนนี้แหละอยู่ที่ว่าจะเลือกตัดใครจาก ก็น่าจะขึ้นอยู่กับคู่แข่งสถานการณ์เกมอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าขุมกำลังมิดฟิลด์
ใช่
โอเคมันเสียเบอร์ใหญ่ไปแหละแต่มันก็กลายเป็นว่า เราก็มีตัวเลือกถือว่าเยอะนะ มาหน้าสำรอง เราก็ยังมีธนวัฒน์อีก คือ สิ่งที่เขายังแทรก3คนนี้ไม่ได้คือเขาอะยังไม่ชัดสักทาง ว่าจะเป็นสไตล์พาบอลกินตัว
อืม
บี้หนักเหมือนพิชา หรือจะออกบอลแนวลึกบัญชาเกมไปแบบคาคานะเลยแต่ข้อดีก็คือ เบสิกเขาดีแล้วก็ ทำได้ทุกอย่างนี่แหละยังไงก็เป็น ตัวสำคัญของทีมที่เดี๋ยวก็คงได้เล่นเรื่อยๆแต่ถ้าณสถานการณ์ปัจจุบันก็สตาร์ทที่เป็นตัวเลือกที่4ไปก่อน
ใช่ ก็ยังไม่จำเป็นต้องไปรีบใช้ด้วยนะธนวัฒน์อะด้วยความที่เชฟทีมตอนนี้มันค่อนข้างนิ่งกับกลางสามคนนี้แล้วอะ แล้วด้วยร่างกายเขาเพิ่งกลับมามันก็ ค่อยๆหยอดไปเกมละหน่อยเกมหน่อยแบบนี้แหละ มันก็ไม่ได้เสียหายหรอก เดี๋ยวพอมันถึงช่วงจังหวะหนึ่งจริงอาจจะมี จังหวะได้แทรกขึ้นมาก็ได้ Football มัน เล่นกันทั้งฤดูกาล
มันเปลี่ยนไวอยู่แล้วถ้าใครแซงขึ้นมาโดดเด่นกว่ามันก็เบียดกันได้เป็นธรรมดา
แต่แบบตอนนี้เหมือนธนวัฒน์ต้องหา จุดเด่นของตัวเองอ่ะ คือพอมาเทียบกับกลาง3คนที่ลงก่อนอ่ะ ถ้าเทียบ ความขยันความเคลื่อนที่อะไรอ่ะก็แพ้พิชา ไปเทียบบอลจ่ายได้เสียบอล แนวลึกทั้งข้างบนข้างล่างอ่ะก็ยังแพ้คาคณะถ้าไปเทียบเกมรับอ่ะยังไงก็ต้องแพ้กันอารินงั้นมันก็ไม่มีเหตุผลเลยที่จะต้องใช้ธนวัฒน์ลงเป็นตัวจริงช่วงเนี้ย
ก็
เขา
ไม่รู้เรียกเป็นปัญหาไหมถ้ามองว่าเป็นปัญหาก็ถือเป็นปัญหาที่ดีของทีมที่
รอโอกาสอ่ะ
<laughs> พอเป็นไงพอบอลชนะก็คือตัวเลือกล้นไม่หมดจะหลังจะกลาง
ใช่ คือคณะต้องเอ้ยไม่ใช่คณะ ธนวัฒน์ต้องหา
ธนวัฒน์
จุดเปลี่ยนตัวเองที่แบบ วันไหนได้โอกาสลงมาสำรองแล้วมีอะไรให้มันเห็นหน่อยอ่ะ ถึงอาจจะแบบมาสอดแทรกพวกนี้ได้ อ่ะยอมรับว่าที่ลงเป็นสำรองมานะท่าเรือนัดบีจี
ใช่ใช่
ก็ลงมาเล่นตามเชฟที่เขาเป็นอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าว้าวอะไรขนาดนั้น แค่เปลี่ยนมาเพิ่มความสดกลาง
อืม
แต่ว่าก็ ยังตัดสินอะไรไม่ได้อะมันอีกไกลอ่ะเขาเพิ่งกลับมาลงเล่นในรอบแบบปีกว่าเกือบ2ปีเลยอ่ะ ที่น่าลุ้นตอนนี้ไปลุ้นโอโมริดีกว่า ว่าจะ
ใช่
สตาร์ทตัวใหม่แล้ว ถ้าเกิดมาเป็นตัวจริงอ่ะ โฉมทีมมันจะเปลี่ยนไปยังไงอีก
คือถ้าโอโมริสตาร์ทหมายเลขตำแหน่งหมายเลข10อะมันก็ต้องปรับไปยืน4-2-3-1เต็มตัวเหมือนเดิมอะ
ใช่แล้วมันก็ต้องเลือก2ใน3คนนี้แหละ ว่าใครจะหลุดคนหนึ่ง
ถ้าเอาความเห็นพวกเราส่วนตัวก็อย่างที่เคยบอกไปว่า ก็ขอให้เป็นตามเป็นสถานการณ์ของเกมไป มันอาจจะมีบางเกมที่ แดนกลางค่อนข้างงานเบาเลยไม่ได้เจอกลางหนักๆก็ พิชาคู่คณะไปเลย ก็เล่นได้เหมือนกันเอาจริงๆยืนได้
ใช่ก็ทำ
แต่ถ้า หนักหน่อยหรืออะไรเงี้ย ไม่ใช่แค่เลือก 11 ตัวจริงแล้วจบด้วยก็มันก็เปลี่ยนระหว่างเกมได้ถ้า Football สามารถขึ้นนำได้ก่อนต้องการจะรักษาเกมอะไรเงี้ย ค่อยเปลี่ยนการอารินลงมาแพ็กเกมรับก็ได้ แม้แต่จะ สตาร์ทโอโมริไปก่อน ออกนำแล้วเปลี่ยนการอารินแทนโอโมริแล้วก็ขยับกลับมา เป็นกลางสามอย่างนี้เหมือนเดิม ก็เป็นไปได้
ใช่
เพราะโอโมริก็ น่าจะฟิตพอเล่นได้แต่ว่า90นาทีก็ต้องดูอีกทีนึง
แล้วพอถ้านับตามสถานการณ์อ่ะ ไอความเป็น standard ของธนวัฒน์อ่ะมันจะทำให้เขาได้ลงในทุกๆเกมอยู่เรื่อยๆนะเพราะต่อให้ทีมนำถ้าสมมติทีมนำธนวัฒน์ก็จะเปลี่ยนกับไอ้พวกตัวบน เพื่อลงมาแพ็คได้ถ้าวันไหนทีมตามธนวัฒน์ก็สามารถเปลี่ยนกับตัวล่างเพื่อเอาตัวเองลงไปเซตก็ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่พอมาหลากหลายมันก็เลย
ว่า กลางเรามัน
มันก็มีข้อดีของมันถึงมันจะมีข้อเสีย
ใช่
อืม
ใช่ เรามีหลายสไตล์ให้เลือกเล่นเลย แล้วแต่โค้ชแล้วตอนเนี้ย แล้วแต่โค้ชแล้วแต่สถานการณ์ ไม่ค่อยชินเลย ปกติเลกแรกนี่คือแบบ
อืม
ไม่รู้จะหันไปหาใคร <chuckles> ดีแล้วถือว่าเป็นเรื่องดีแหละ ก็ให้นักบอลแข่งกันเอง ผลสุดท้ายผลประโยชน์มันก็ตกอยู่กับทีม